อีกหนึ่งเรื่องก็อันนี้เป็นความคืบหน้านะคะ เรื่องเรือดำน้ำ
ฮะ
ดูดูแล้วเนี่ยเรือดำน้ำของเราที่เราเราเราตั้งใจแล้วก็ในสัญญาเราระบุเอาไว้ว่าจะต้องเป็นเครื่องยนต์ของเยอรมันเท่านั้นเนี่ยดูดูแล้วอาจจะยากหน่อยนะ
อ่า ยากหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้การเมืองของโลกเนี่ยนะครับมันก็มีการแบ่งขั้วมีมาตรการคว่ำบาตร
ค่ะ
sanction อะไรกันไปเนี่ยนะครับจีนเขาก็ เยอรมันเขาก็มีมีนโยบายในการไม่ขายสินค้าพวกนี้
ค่ะ
ให้กับรัฐบาลจีน
ค่ะ
ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่เกิดภายหลังจากที่เราตกลงกับจีน
เซ็นสัญญาไว้แล้ว
เอ่ออีตอนที่ไปซื้อเนี่ย เยอรมันเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้กับจีนนะครับเราก็ไปเซ็นสัญญาบอกโอเค
ค่ะ
เราซื้อเรือดำน้ำคุณแต่ขอเครื่องยนต์เป็นของเยอรมันคุณเอามาติดให้ทีประมาณอย่างนั้น
อืม ซึ่งตอนนั้นก็โอเคได้ไม่มีปัญหาค่ะ
อ่า ไม่ใช่ซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์
ไม่ใช่
เนี่ยไอ้วาทกรรมพวกนี้ยังมีคนไปแชร์อยู่ว่าซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์นะ
อืมอืม
แต่ละเอาแหละ ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ก็ต้องแก้ปัญหากันไป
ค่ะ ต้องหาทางออกแล้วค่ะ
ครับ ทางออกเรื่องนี้เนี่ยนะครับเสนาธิการทหารเรือคือพลเรือเอกเถลิงศักดิ์สิริสวัสดิ์นะครับในฐานะประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการเรือดำน้ำได้พูดถึงข้อสรุปหลังจากครบกำหนดที่จีนเนี่ยยังไม่สามารถจัดหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำทดแทน เอ็ม ที ยู สามเก้าหก ของเยอรมันให้ได้นะครับ โดยบอกว่าหนึ่งกองทัพเรือไม่ได้ยกเลิกโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำเพราะเป็นยุทธศาสตร์ของชาติของกองทัพเรือสองยังไม่ได้ยกเลิกสัญญาส่วนจะมีการแก้ไขสัญญาหรือไม่นั้นยังตอบไม่ได้ซึ่งเรายืนยันตามสัญญาเดิมในขณะที่พลเรือโทปกครองมนทาพลินโฆษกกองทัพเรือนะครับได้บอกว่าทางจีนเนี่ยเขาได้ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ที่จีนผลิตเองและได้มีการปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อติดตั้งทดแทนเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู สามเก้าหก ของเยอรมัน หลังจากที่ได้เสนอมาเมื่อสองเดือนที่แล้วซึ่งเสนาธิการทหารเรือได้พิจารณาร่วมกับกรมอู่ทหารเรือแล้วว่าน่าจะมีประโยชน์ก็ได้นำไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของสเปคและคุณสมบัติต่างๆว่า สเปคเนี่ยมันเทียบเท่าหรือดีกว่าเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ของเยอรมันหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
นะ จะได้ ซึ่งการพิจารณาเนี่ยจะรู้ผลในวันที่สิบห้ากันยายน อย่างไรก็ตามนะครับถ้าพิจารณาแล้วไม่ผ่านตามเกณฑ์ที่เราต้องการก็จะไม่ขยายเวลาไปในระยะที่สามแล้วนะฮะ
ค่ะแต่ถ้าหากว่าพิจารณาและทดสอบแล้วว่าเครื่องโอเคส
อืม
เปคดีเครื่องดีกองทัพเรือก็จะส่งก็จะให้จีนเนี่ยส่งเครื่องยนต์มาทดสอบนะคะถ้าผ่านขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องแก้ไขสัญญาเดิมเพราะว่าในสัญญาเนี่ยสัญญาของเดิมนะคะได้มีการระบุเอาไว้ว่ากรณีที่ไม่สามารถดำเนินการหาส่วนใดส่วนหนึ่งได้ก็สามารถหาอุปกรณ์ที่ดีกว่าหรือเทียบเท่ามาทดแทนได้เพียงแต่สองครั้งที่จีนเสนอเครื่องยนต์มาเนี่ยมันมีความบกพร่อง
อืม
จึงยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยที่เขาจะเสนอมา ซี เอช ดี หกสองศูนย์ มันจะดีกว่าหรือเทียบเท่า เอ็ม ที ยู ของเยอรมันหรือเปล่าโดยแนวทางนี้นะคะกองทัพเรือจะได้ประโยชน์แน่นอนค่ะถ้าเครื่องยนต์ที่เขาเสนอมาใหม่มันดี แต่ขณะนี้ยังไม่ทราบจนกว่ากรมอู่ทหารเรือได้พิจารณาหากเครื่องยนต์ที่ส่งมาไม่ผ่านการพิจารณาก็ยกเลิกสัญญาไปเลยค่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นเพราะมันต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะเข้าสู่การเจรจาของรัฐบาลกับรัฐบาลคือต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย จี ทูจี
อ๋อ
นะคะเพราะว่าทรแล้วก็ ซี เอส โอ ซี ที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลของแต่ละประเทศในการเซ็นสัญญาสร้างเรือดำน้ำไม่ว่ากรณีใดที่ไม่สามารถสร้างเรือดำน้ำคู่สัญญาก็ทำหน้าที่ยกเลิกสัญญาก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ต้องคุยกันในเรื่องของเงินงวดที่เราได้จ่ายไปแล้วว่าจะมีการชดเชยอย่างไรสำหรับเครื่องยนต์ใหม่ของจีนที่เสนอติดตั้งในเรือดำน้ำของไทยนะคะก็บอกว่าเดิมทางเรือดำน้ำจีนติดตั้ง เอ็ม ที ยู เหมือนกันตัวใหม่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนาจาก เอ็ม ที ยู ของเอ่อของเยอรมันและจีนก็มาพัฒนาเพิ่มเติมนะคะและจีนเองก็มีแผนจะเอาเครื่องยนต์อันนี้ติดตั้งในเรือดำน้ำของเขาเองอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ
อ่าสรุปนะก็หามาทดแทน
ค่ะ
ภายใต้สเปคเท่าเดิมหรือดีกว่าเดิม
ค่ะ
ดีกว่า เอ็ม ที ยู หรือเท่าอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่า เอ็ม ที ยู
ใช่ซึ่งถ้าไม่ดีกว่า ยกเลิกสัญญาแล้วไปเริ่มต้นกันใหม่แต่ถ้าดีกว่าในสัญญาเดิมระบุเอาไว้ชัดเจนว่าสามารถที่จะหาสิ่งที่ดีกว่ามาทดแทนได้นะคะ
ครับ ครับแล้วไอ้ไอ้ดีกว่าไม่ดีกว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไปเชื่อตามเอกสารนะ
ค่ะ
เขาต้องทดสอบ
ค่ะ
นะกองทัพเรือก็จะมีบุคลากรที่ที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญเรื่องแบบนี้แหละทดสอบถ้ามันไม่ผ่านก็ไม่เอาเพราะว่านี่อันนี้คือชีวิตของผู้คนนะของกำลังพลที่เอ่ออยู่เป็นเดือนนะคุณณัฐิยาไม่ใช่แบบว่าไปแป๊บหนึ่งนะผมไปอยู่สองชั่วโมงไม่ใช่
ค่ะ อืม อืม
เรือคือเรือดำน้ำหน้าที่มันคือดำอะ
ค่ะ
ดำน้ำอะนะเพราะ
ค่ะค่ะ
ให้มั่นใจว่ากองทัพเนี่ยเขาก็คิดเรื่องแบบนี้ละเอียด
หาสิ่งที่ดีที่สุด
ห้า
แล้วก็คุ้มค่าที่สุดกับงบประมาณที่เป็นภาษีของประชาชนด้วย
ครับ นะอันนี้เนี่ยนะ ก็ลำบาก ยากเย็น
<laughs> เจออุปสรรคเนาะอุปสรรคใหญ่
นะ เจออุปสรรคอุปสรรคครั้งโอเคละตัดงบตัดงบอันนั้นก็เรื่องหนึ่งแล้วก็พยายามนักการเมืองบางพวกเนี่ยพยายามจะด้อยค่ากองทัพของประเทศตัวเองอะ
อืมอืม
นะ ทำให้คนรู้สึกไม่เชื่อมั่นว่ากองทัพเราเนี่ยมันมันแย่มันห่วยแต่พอเขาจะขอซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธเขี้ยวเล็บมา นำมาเสริมก็ไม่ให้นะ
ก็ไม่ให้ ค่ะ
อ้าวนี่นะครับ
ค่ะ